ถ้าเราไป พึ่งพาหมอดูหมอทรงเจ้า หรือไปพึ่งผู้รู้ใดๆที่ไม่ใช่ตถาคตหรือสาวกตถาคต เขาก็จะชี้ไปที่การบน การบวงสรวง การสะเดาะเคราะห์การต่อชะตา เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล ไปบางสกุลเป็นบางสกุลตาย ไปรดน้ำมนต์ไปพรมน้ำมนต์ พระศาสดาบอกว่าไม่สามารถ เหตุในการสมปรารถนาของสัตว์ทั้งหลายอยู่ที่ห้าประการ ศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ ปัญญา ต้องศรัทธาในตถาคต รู้ว่าใครรู้จริง